เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริญ
ครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้องที่ฟังรายการอยู่ทุกคนนะครับผมสงกรานต์จิตสุทธิภากรครับ วันนี้ก็มาตามปกตินะครับ 8 โมงเศษนะครับจนถึง 9 นาฬิกา ก็มีเรื่องหลายเรื่องที่อยากจะมาพบมาคุยนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนเพราะว่า แฟนรายการส่วนใหญ่นั้นก็ทำไร่ทำนานะครับอยู่ในหลายๆพื้นที่ ขออนุญาตเอาเรื่องที่กำลังดังที่สุดตอนนี้มาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ก็คือเรื่อง การปรับราคา รับจำนำข้าวจาก 15,000 บาท เหลือ 12,000 บาทนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วและค่อนข้างจะรวดเร็วมากนะครับ หลายคนก็ ปรับตัวไม่ทันเพราะว่า พอรัฐบาลประกาศปุ๊บ ก็มีผลทันทีเลย ทำให้พี่น้องหลายคนนั้น ตกใจนะครับแล้วก็บางคนก็ไม่พอใจนะครับเพราะว่ากำลังข้าวที่ปลูกอยู่กำลังจะเกี่ยวแล้วนะครับ มันหายไปถ้าเทียบแล้วก็คือ 20% เลย จาก 15,000 นะครับ 10% ก็ 1,500 20% ก็ 3,000 ทำ นาอยู่เนี่ยตั้งใจว่าจะขายที่ 15,000 เนี่ย ตอนนี้มันเหลือแค่ 12,000 แล้วข้าวยังไม่ได้เกี่ยวด้วยนะครับก็เลยรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มันก็มีกระแสข่าวหลายกระแสนะครับ บางคนก็พยายามจะโทษบอกว่า ไอ้การที่โดนลดราคาเนี่ยเป็นเพราะ พรรคฝ่ายค้านเนี่ยไปพูดในสภา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฉพาะเจาะจงไปก็คือ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็มีคนอ้างตัวว่าเป็นพระนะครับ แล้วก็เป็นคนพิษณุโลกนะครับเอาป้ายไป ประกาศว่าหมอวรงค์หรือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ทำให้ ชาวนาได้รับความเสียหายนะครับ แต่ที่น่าแปลกก็คือว่า คุณหมอวรงค์ก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ห่างกันไม่ถึง5 เมตร คนที่มาประท้วงเขาก็ถือป้ายเดินไปเดินมา บอกว่าเป็นคนพิษณุโลกแต่ไม่รู้จักหมอวรงค์ครับหมอวรงค์ก็เลยแปลกใจ ให้นักข่าวไปถาม พอนักข่าวไปถาม ตอบไม่ได้ครับบอกว่าอยู่วัดไหนจำพระจำวัดที่วัดไหนจบอะไรมาบวชที่วัดไหนตอบไม่ได้เก็บผ้าเดินหนีไปเลยครับ อันนั้นก็เป็นเรื่อง หนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัย พออีกวันหนึ่งก็เลยมีกระแสข่าวไปทั่วนะครับ ผมได้ยินมาจากหลายพื้นที่บอกว่าที่โดนลดจาก 15,000 หรือ 12,000 เนี่ย เพราะว่า อภิสิทธิ์บ้างไปสั่งบ้างนี่ครับผมบอกพี่น้องอย่างนี้ครับว่า พวกผมก็อยากจะสั่งนะครับ แต่ไม่มีอำนาจครับ แล้วก็ไม่มี รัฐบาลไหนแล้วครับที่มาฟังเสียงฝ่ายค้านหรอกครับ เพราะว่า รัฐบาลเขาก็ต้องมีหน้าที่ทำตามนโยบายเขา เขาประกาศไว้ว่ารับจำนำ 15,000 ทุกเม็ดเขาก็ต้องทำครับ ทางฝ่ายเราเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ไปฟ้องครับ ไปบอกประชาชนว่า ไอ้ 15,000 เนี่ย เราไม่ได้ จะให้ชาวนาได้เงินน้อยลงนะครับ เราอยากให้ชาวนาได้ 15,000 เต็มๆแต่พอรัฐบาลซื้อไป 15,000 แล้วเนี่ย ขออย่าไปทุจริตได้ไหมนะครับ เรื่องเก็บข้าวในโกดังเรื่องข้าวสวมสิทธิ์ข้าวอะไรเงี้ย เรื่องอย่างเงี้ยครับไปลดต้นทุนเอาไปกำจัดไปกำชับอย่าให้ขาดทุน ถ้าเงินไม่รั่วไหลตรงนี้ เงินก็จะไหลกลับไปที่ชาวนามากขึ้น เราก็ประท้วงในแนวนี้ครับ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็จี้ตัวเลขว่า ขอให้รัฐบาลบอกมาซิว่าขาดทุนจริงๆเท่าไหร่เมื่อปีที่แล้ว รัฐบาลก็อ้ำอึ้งรัฐมนตรี2 คน ใครที่ดูทีวีจะเห็นนะครับ ตอบไม่ได้ครับนักข่าวซัก ซดน้ำแล้วซดน้ำอีกครับแก้วมีอยู่แก้วเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีว่าการนะครับยกแก้วน้ำกินจนหมดครับ จับหูก็แล้วเกาหูก็แล้วนะครับ นักข่าวก็ยังซักอยู่ สุดท้ายถ้าท่านดูอะไรดูจะเห็นนะครับว่า น้ำไม่มีน้ำในแก้วเนี่ยไม่มีน้ำแล้วนะครับ รัฐมนตรีท่านยังยกขึ้นมากินน้ำอยู่เลยครับทั้งที่ไม่มีน้ำในแก้วแล้ว ก็แสดงว่าท่าน จนมุมครับตอบไม่ได้ พอตอบไม่ได้ ไปเข้าครม.ครม.ก็อนุมัติบอกว่าให้ท่านรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งคือท่านวรเทพรัตนากร ซึ่งจริงๆท่านเคยเรียนที่โรงเรียนเดียวกับผมเนี่ยครับอยู่ปีเดียวกันเนี่ยครับ ท่านก็รับไปดำเนินการนะครับ ท่านไปดูตัวเลขมาแล้วท่านก็บอกว่า ขาดทุนไปแล้ว 136,000 ล้าน พี่น้องครับปีเดียวครับขาดทุนไป 130,000 ถ้า2 ปีก็ 260,000 ประมาณนั้นนะครับ ถ้าขาดทุนปีละแสนล้านแสนล้านแสนล้านอย่างนี้ ประเทศไปไม่ได้ครับเงินไม่มีครับเงินอยู่ในคลังเท่าไหร่ก็หมด พอรู้ว่า ขาดทุนเป็นแสนล้านนะครับก็ตกใจกันใหญ่เลยครับ ทีนี้ก็เลยประกาศแล้วครับว่า เดี๋ยวจะไปตรวจข้าวในโกดัง ว่าโกดังไหนมีข้าวโกดังไหนไม่มีข้าว โรงสี เก็บข้าวไว้จริงหรือเปล่านะครับ ผลปรากฏว่าพูดไม่ถึง48 ชั่วโมง เมื่อวานนี้ก็โรงสีโรงหนึ่งนะครับ โกดังเก็บข้าวโรงหนึ่งนะครับไฟไหม้ไปแล้วครับ แล้วก็ เมื่อเช้านี้ก็มีข่าวว่าไปตรวจโกดัง ปรากฏว่าข้าวหายไปจากโกดังเนี่ย 8,000 ตันนะครับ ไม่ใช่กิโลนะครับ 8,000 ตันนี่ก็เป็นล้านล้านกิโลนะครับ 800,000 กิโลครับก็ใหญ่มากแล้วก็มูลค่าตั้ง90 กว่าล้าน ก็ มันเป็นปัญหา วนเวียนกันไปอย่างนี้ครับ สุดท้ายรัฐบาลก็ทนไม่ไหวครับจำนนต่อหลักฐาน ก็ประกาศว่าต่อไปเนี้ยจะลดราคาจำนำจาก 15,000 หรือ 12,000 เพื่อ ให้การขาดทุนน้อยลง ฟังแต่แรกก็ดีครับ ดูเหมือนดีนะครับ แต่ไม่ดีเลยครับเพราะว่า ชาวนาทุกวันนี้ครับ ที่เขาพอใจกันเขาบอกว่า อะไรก็ได้เขาไม่ว่าหรอกครับขอให้ เวลาเขาไปเอาข้าวไปจำนำแล้วเนี่ย เหลือเงินติดกระเป๋าเขาเวียนละหมื่นเขาก็พอใจ เพราะต้นทุนจริงๆเขาอยู่ประมาณสัก 5,000 6,000 บาท บางรายเช่าที่ด้วยก็ 7,000 นะครับ บางรายที่ต้องใช้น้ำเยอะหน่อยก็อาจจะถึง 8,000 แต่โดยรวมๆแล้ว ถ้าขายได้เกวียนละหมื่นเนี่ย ก็พอใจได้ ข้าวที่เขาบอกว่ารับจำนำทุกเม็ดที่ 15,000 นะครับ จริงๆเวลาชาวนาไปเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวเปียกครับ มันไม่ได้หรอกครับมันจะได้ประมาณ 10,500 ถึง 12,000 นะครับ ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร เขาได้แล้วก็พอใจรัฐบาลจะไปทำอะไรก็เรื่องของรัฐบาล แต่เที่ยวนี้ครับลดมา 3,000 เนี่ย ราคาข้าวแห้งเนี่ย 12,000 บาทเนี่ย ถ้าเป็นราคาข้าวเปียกเนี่ยก็คงเหลือประมาณสัก 9,000 บาท 8,000 กว่าถึง 9,000 บาท ซึ่งอันนี้มันจะไม่เหลือครับเพราะว่าชาวนาเนี่ย เขาทำนาบางคนเนี่ยเขาทำได้2 ครั้งก็ดีไป แต่บางคนทำได้ครั้งเดียวเนี่ยครับมันจะไม่พอกินเพราะว่าเขาขายครั้งเดียวเขาต้องใช้เอาไปใช้ตลอดชีวิตทั้งปีครับ ก็เลยมีการประท้วงกันเยอะนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ขอบอกนะครับว่าไม่ได้เกิดจาก ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับไม่จะเกิดจากฝีมือฝ่ายค้านนะครับ ไม่ได้เกิดจากคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับเพราะว่า ถ้าเราสามารถสั่งรัฐบาลได้เนี่ย เราไปเป็นรัฐบาลเองดีกว่าครับเราไม่มาเป็นฝ่ายค้านอย่างนี้หรอกครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะชี้แจง นี่โดยสรุปผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ลดเหลือ 12,000 เนี่ย แล้วชาวนาขายได้ประมาณ 8,000 9,000 เนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันแพงครับเมื่อตอนที่รัฐบาลประกาศนโยบาย 15,000 บาทนั้น ค่าแรงยัง200กว่าบาทอยู่นะครับ แล้วก็ค่าน้ำมันค่าแก๊สอะไรนี่ครับยังถูกอยู่ ตอนนี้ เวลาผ่านไป2 ปีเนี่ย รัฐบาลไม่รู้หรอกครับว่าค่าชาวนาก็เพิ่มแล้วครับเมื่อก่อนเขาเช่ากันปีละ 1,000 บาทต่อไร่ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นครั้งละ 1,000 บาทต่อไร่ก็คือ ถ้าทำนา2 ครั้งก็เก็บ 2,000 ครับ ทำนาครั้งเดียวก็เก็บ 1,000 ค่าปุ๋ยก็ขึ้นมาตลอดครับน้ำมันไม่ต้องพูดถึงขึ้นมาตลอด ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับลูกน้องนี่หรือค่าแรงนี่จะไปจ้างเขาเนี่ยครับ จากวันละ100กว่าบาท180 190 บาทเนี่ยนครสวรรค์นี่ก็อยู่200เศษ210 บาท218 บาทครับขึ้นเป็น300 แล้วจะจ้างกันยังไงอะครับจะเอาเงินที่ไหนไปจ้างกันวันละ300 บาทเอามาลงแขกนี่ก็ไม่คุ้มแล้วครับ แล้วก็รถเกี่ยวนะครับก็ขึ้นราคาไปหมดแล้ว ยาปราบศัตรูพืชก็ขึ้นไปหมดแล้ว ทุกอย่างขึ้นไปรอที่ 15,000 บาทแล้ว แต่ปรากฏว่าเราลดมาเหลือ 12,000 เนี่ย มันแย่ไปตามๆกันนะครับอันนั้นก็บอกพวกเรานะครับ ก็ถือโอกาสบอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อวานนี้ ก็เป็นวันแรกๆนะครับ ที่ มีข่าวดีเกี่ยวกับของพรรคประชาธิปัตย์บ้างนะครับเพราะว่า ทางนิด้านะครับ ABAC Poll ครับก็ไปทำบทสำรวจ เปรียบเทียบระหว่างรัฐบาลอภิสิทธิ์กับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับรัฐบาลประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย ปรากฏว่าชาวบ้านบอกว่า เรื่องค่าครองชีพเรื่องความเป็นอยู่เรื่องการศึกษาเกือบทุกอย่างนะครับ เขาบอกประชาธิปัตย์สมัยประชาธิปัตย์รัฐบาลท่านอภิสิทธิ์ดีกว่า แสดงว่าชาวบ้านเริ่มรู้นะครับว่าแม้ สมัยนี้ทุกอย่างค่าแรงจะเพิ่มเป็น 15,000 รายวัน300แต่ค่าใช้จ่ายมันแพงกว่าครับมันไล่แพงกว่า และที่น่า ดีใจก็คือว่าเขาไปสำรวจแล้วครับก็ปรากฏว่า โครงการประกันรายได้เนี่ย ชาวบ้านเห็นว่าดีกว่าจำนำครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งสะท้อนอย่างหนึ่งนะครับว่าที่พรรคประชาธิปัตย์พูดตลอดนะครับแล้วไปเปิดเวทีผ่าความจริงตลอดครับว่า สัจจังอมตะวาจานะครับก็คือความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เราตั้งใจทำในสิ่งที่ดีระยะยาวและยั่งยืนให้กับประชาชนเมื่อเวลาผ่านไป ทุกอย่างเริ่มเผยความจริงออกมาชาวบ้านก็เริ่มรู้นะว่าเป็นอะไรครับอันนั้นก็เป็นเรื่อง นโยบาย ของพรรคของรัฐบาลครับ ทีนี้มาลงในพื้นที่บ้างนะครับ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วก็มีฝนตกเยอะนะครับแล้วก็ หลายพื้นที่ก็มีเรื่องน้ำท่วมเล็กๆน้อยๆปะปายกันก็ต้องแก้ปัญหากันไปนะครับ สำหรับพื้นที่นครสวรรค์เรา เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ 2-3 ความเคลื่อนไหวนะครับ ความเคลื่อนไหวแรกก็คือเรื่องของการที่ ชาวบ้าน ไปร้องเรียนกับท่านผู้ว่านะครับเรื่อง ทางลอดสี่แยกสะพานเดชา ซึ่ง ทราบว่ามีการจัดสรรงบประมาณมาประมาณเกือบๆ800 ถึง 900 ล้านบาท ทีนี้บางคนก็เข้าใจถูกบางคนก็เข้าใจผิดครับ คนที่ใช้รถนะครับสัญจรไปมาตลอดเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนในตลาดปากน้ำโพก็จะบอกว่ามีทางลอดก็ดีจะได้ไปส่งลูกสะดวกขึ้นไปมาหาสู่ระหว่าง ฝั่ง ราชภัฏกับฝั่งในตลาดเนี่ยครับ ทุกทีตอนเย็นๆจากเช้าเย็นนี่จะเข้าเมืองออกเมืองเนี่ยรถติดตลอด ถ้ามีอุโมงค์ก็น่าจะช่วยให้การจราจรดีขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ นครสวรรค์เนี่ยสะดวกสบายขึ้นไม่ต้องมีปัญหาเรื่องรถติดบริเวณสี่แยกสะพานเดชา อันนั้นก็เป็นข้อดีของการมีทางลอดนะครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ย พี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ นั่งคิดครับว่า ถ้ามีทางลอดแล้วเนี่ย สี่แยกนั้นนะครับซึ่งเป็นสี่แยกทางเศรษฐกิจของประเทศของนครสวรรค์นะครับ มีการขายของฝากกันเยอะครับมีร้านอาหารอยู่ตรงนั้นเยอะครับ ก็อาศัยทำหากินจากคนที่ผ่านไปผ่านมา ระหว่างเมืองคนที่มาจากกรุงเทพ จะไปกำแพงบ้างจะไปพิษณุโลกบ้าง ก็ผ่านตรงนี้ครับแล้วก็ระหว่างผ่าน ขาไปขากลับก็อาจจะแวะซื้อของฝากทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น คนกลุ่มนี้เขาก็เห็นว่า ถ้าทำทางลอดแล้วเนี่ย รถที่วิ่งมาจากกรุงเทพเนี่ยครับก็จะมุดใต้สี่แยกสะพานเดชา แล้วก็เลยออกไปไปรู้ตัวอีกทีก็พ้นเมืองปากน้ำโพไปแล้วครับ ขากลับก็เช่นกันนะไม่ต้องพูดถึงขาไปนะครับขากลับนี่ คนที่กลับมาส่วนใหญ่จะรีบกลับกรุงเทพครับก็จะ มุดอุโมงค์แล้วก็ขึ้นไปเลย ต่อไปก็ตลาดปากน้ำโพเราก็จะไม่มีคนเห็นนะครับอันนั้นก็เป็นมุมหนึ่งซึ่งเขาคิดว่าไม่เห็นด้วย แต่ถามผมเนี่ย ผมก็มีจุดยืน นานแล้วครับว่า ผมเป็นสสของคนทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ถ้าเรามองภาพรวมถอยไปให้กว้างๆเนี่ยครับ ท่านจะเห็นว่า อีก2 ปีเนี่ยนครสวรรค์เนี่ย ในโดยเฉพาะในเขตเมืองนครสวรรค์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันดับหนึ่ง เอาแค่สะพานเดชาก่อนนะครับก็จะมีการขยายสะพานเดชา ข้างละ1ช่องจราจรเป็น3ช่องจราจร อีกข้างหนึ่ง3รวมกันก็เป็น6พี่น้องที่ใช้รถอยู่จะเห็นนะครับว่าถ้าเรามาจากกรุงเทพเนี่ย เราจะมาข้างละ3เลนนะครับ แล้วเรามาเบียดขึ้น2เลนตอนขึ้นสะพานเดชา อันนี้แหละครับเป็นต้นตอที่ทำให้รถมันติด ถ้าเราแก้ต้นตอตรงนี้คือขยายเป็นข้างละ3เนี่ย รถมันก็จะไหล ปกติเลยไปติดที่สี่แยกสะพานเดชาเพราะลงสะพานเดชาแล้วมันก็เป็น3เลนเหมือนกันครับ มันสี่แยกนี้มันก็เป็นเหมือนสี่แยกพยุหะ เหมือนสี่แยกท่าน สี่แยกที่ สี่แยกอื่นๆนะครับที่อยู่บนถนนสายเอเชียนะครับ มันก็จะติดเป็นธรรมชาติเป็นระยะระยะแล้วก็ปล่อยไป แต่ตอนนี้ที่มันดูเหมือนติดจริงๆมันติดอยู่ที่สี่แยกสะพานเดชา สะพานเดชาติวงศ์ เมื่อขยายแล้วเนี่ย มันก็จะสะดวกขึ้นครับ ทีนี้มามองในรถมุมขวางบ้าง เมื่อก่อนนี้ ไม่มีถนนริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา รถทุกคันที่จะไปฝั่งราชภัฏเนี่ยก็ต้องผ่านสี่แยกสะพานเดชา หรือไม่ก็ไปวนรอบบนใต้สะพานเดชาซึ่งก็ไม่สะดวกนักนะครับ มันก็ทำให้รถติด แต่ตอนนี้เมื่อวานผมเจอท่านนายกจิตรเกษมนิโรธนายกเทศบาลนครนครสวรรค์ ท่านบอกถนนใต้ ริมเขื่อนเนี่ยใต้สะพานเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้เนี่ย คนในตลาดนะครับที่อยู่ตั้งแต่ป้อมหนึ่งมาเลยนะครับผมใช้คำว่าป้อมหนึ่ง เลาะมาเรื่อยนะครับถนนโกสีถนนสวรรค์วิถีมาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องวิ่งถนนสวรรค์วิถีออกแล้วนะครับ ก็ทะลุไปที่ริมเขื่อน แล้วก็วิ่งเลาะมาเรื่อยไปส่งลูกที่อนุบาลได้เลย หรือจะไปที่ราชภัฏหรือจะไปไหนก็ได้ฝั่งนี้ครับ ไป สะพานดำไปอะไรเนี่ยครับวิ่งเส้นนี้ได้หมดแล้วเส้นนี้เป็นถนน2เลนนะครับรวมไปกับบางจุดเป็น4เลนเลยนะครับบางจุดก็2เลน แต่โดย อยากจะบอกให้ทราบก็คือว่าคนที่ไปมาระหว่างสองฝั่งของปากน้ำโพเนี่ย ก็ไม่ต้องอาศัยสะพานเดชาสี่แยกสะพานเดชาอีกแล้ว ก็จะทำให้รถบริเวณสี่แยกสะพานเดชาเนี่ย ลดไปอีกครึ่งหนึ่ง แล้วที่สำคัญครับ ใครที่ไปแถววัดไซบางม่วงจะเห็นนะครับว่า ริมแม่น้ำปิงเนี่ยครับกำลังมีการ ทำสะพานแม่น้ำปิงข้ามแม่น้ำปิงแห่งใหม่ ซึ่งอันนี้จะเป็นสะพานของทางเลี่ยงเมือง ซึ่งจะต่อจากบริเวณหนองตะโกที่หนองกรดนะครับซึ่งขณะนี้ได้รับงบมาสองงวดแล้วนะครับเป็นพันล้านนะครับ อันนี้จะทำอีก2ปีครับกว่าจะเสร็จปีมาปลายปี58ซึ่งถ้าเสร็จแล้วเนี่ยรถใหญ่ทั้งหมดเนี่ยครับเขาจะไม่เข้าเมืองแล้วครับเขาก็จะอ้อมเลี่ยงเมืองหมด มาจากพิโลกถ้าเป็นรถใหญ่เขาก็จะขับออกเลี่ยงเมืองไปกรุงเทพเลย มาจากกำแพงก็จะออกเลี่ยงเมืองไปกรุงเทพเลยคนที่มาจากกรุงเทพจะไปกำแพงจะไปพิโลกก็ไปได้เลยครับ ฉะนั้นมันจะเหลือรถ ที่จะเข้าผ่านสะพานเดชา น้อยลงเรื่อยๆครับ แล้วรถที่เข้ามาก็จะเป็นรถเก๋งรถเล็กซึ่งคนพวกนี้เนี่ยครับ มาทำให้เศรษฐกิจเราดีครับ คือถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย สี่แยกสะพานเดชาก็เหมือนประตู หน้าบ้านเราที่จะเข้าไปในตลาดป่าน้ำโพครับ ใครมีพี่น้องอยู่ในตลาดป่าน้ำโพจะเห็นว่าตอนนี้ บรรยากาศเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซบเซา ฉะนั้นเรามีประตูใหญ่อยู่หน้าบ้านเนี่ยครับ เราทำไมไปขุดลอดอุโมงค์ให้มันผ่านหน้าบ้านเราซะโดยไม่แวะบ้านเรา อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ผม นำเสนอไว้นะครับผมก็คิดว่าการสร้างทางลอดเนี่ยมันก็ดีครับ แต่ต้องดูผลกระทบมันด้วยเพราะว่าถ้าระหว่างที่สร้าง2ปีเนี่ยครับ ถ้าคนที่มานครสวรรค์2ปีนี้เจอกำลังสร้างสะพานเดชาแล้วก็การจราจรไม่สะดวกเนี่ยครับต่อไปมันจะ คนเขาจะลืมปากน้ำโพไปหมดนะครับเขาจะไม่แวะกันหรอกครับไปแวะทางอื่นกันหมด นั้นก็ให้พี่น้องได้ทราบไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นฮอตเป็นประเด็นร้อนๆอยู่ใน นครสวรรค์ตอนนี้ครับ มาถึงอีกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่ง ขณะนี้เป็นช่วงงบประมาณครับ สภาปิดจริงแต่สสเนี่ยกลุ่มหนึ่งนะครับประมาณ60กว่าคน ก็ได้รับแต่งตั้งจากสภาให้เป็นกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณ แล้วก็ดูแล เรื่องงบประมาณกำลังจะตัดงบประมาณอันไหนไม่จำเป็นก็จะตัดออกนะครับซึ่ง ผมก็จะทำอยู่ตรงนี้อยู่ทุกปีครับ ก็รายงานครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีมติมา ตั้งเป็นคณะเหมือนกับคณะทำงานย่อยครับเขาเรียกว่าอนุกรรมาธิการวิสามัญ ซึ่งผมก็ได้รับแต่งตั้งด้วยนะครับปีนี้ถือว่าเป็น ปีที่ 6 แล้วครับ โดยสรุปตั้งแต่ผมเป็นสสมานะครับตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบัน ผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการ วิสามัญนะครับที่จะดูแลเรื่องงบประมาณของประเทศเนี่ย ต่อเนื่องมาตลอดนะครับ ปีนี้อยู่ในคณะ ICT ก็คือเรื่อง คมนาคมการสื่อสารแล้วก็กองทุน ก็จะเริ่มทำงานเป็นทางการวันพรุ่งนี้ตอนบ่าย 2ฉะนั้นเนี่ย จะต้องทำงานตั้งแต่ 9 โมงเช้า ถึง 4 ทุ่มเลย ฉะนั้นเนี่ยในระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยผมอาจจะ มีเวลาที่จะอยู่นครสวรรค์น้อยลงนะครับอันนี้ต้องกราบขอโทษพวกเราด้วยนะครับใครที่มีการมีงานอะไรก็แจ้งมาได้ครับ ถ้าโอกาสกลับได้วันไหนหยุดก็จะรีบกลับมา แต่จะอยู่แน่ๆก็คือวันศุกร์เย็นแล้วก็วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ จะอยู่ให้เต็มวันแล้วก็จะไปพบพี่น้องให้มากที่สุดครับอันนั้นก็เป็น เรื่องหนึ่งที่มาเล่าให้ฟังก่อนนะครับจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีครับ แล้วก็งบประมาณตรงไหนที่เป็นของนครสวรรค์นี่เราก็จะ ดูแลเป็นอย่างดี ครับมาถึงเรื่องสุดท้ายขออนุญาตรายงาน ข่าวในพื้นที่ก่อนนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ นครสวรรค์เราเนี่ยโดยเฉพาะในเขตหนึ่งผมเนี่ย มีงบประมาณลง ไปค่อนข้างเยอะนะครับที่ผมเคยประสานงานไว้ ล่าสุดที่เพิ่งไปเมื่อวานนี้ก็คือบริเวณ ทางแยกเข้าวัดสันติธรรมนะครับซึ่งผ่านโรงงานผมด้วยครับ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังไปทำถนนอยู่ครับเปลี่ยนจากถนนลาดยางเป็นถนนคอนกรีต ซึ่งจะมีความคงทนมากกว่านะครับแล้วก็ ถ้าน้ำท่วมก็ไม่เสียหายมากนะครับขณะนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับ ที่หมู่2นะครับ หลวงพ่อพวงนะครับซึ่งผมเคยขุดไปในช่วงหนึ่งไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้มีงบประมาณมาอีกส่วนหนึ่ง มาขุดต่อนะครับในช่วงที่2นะครับ แล้วก็ถนนในหลายๆสายตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับบางที่ ที่หมู่10หนองแมวผมไปดูมาแล้วครับยัง เพิ่งไปปรับพื้นถนนอยู่แต่ยังไม่ได้เทคอนกรีตนะครับก็คงจะไปเทเร็วๆนี้ ที่หมู่4หนองกระโดนนะครับแล้วก็อีกหลายๆที่ ข่าวดีที่สุดที่ผมได้รับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือเรื่องโรงเรียนครับ อย่างที่ผม เรียนท่านผู้ฟังไปโดยตลอดว่าผมเนี่ย ให้ความสนใจกับเรื่องโรงเรียนมากเป็นพิเศษนะครับ ตั้งแต่เป็นสสมานี่ อะไรที่เกี่ยวกับโรงเรียนเนี่ยผมไม่เคยที่จะลังเลเลยครับและจะช่วยตลอดนะครับ ปีนี้เนี่ย ได้ประสานงบประมาณมานานแล้วครับ เกือบ 6-7 เดือนแล้วครับ ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสที่แล้ว ก็แจ้งมาครับกระทรวงศึกษาก็แจ้งมาว่า โครงการต่างๆที่ผมได้ประสานไว้เรื่องความเดือดร้อนของโรงเรียนเนี่ยก่อนนี้ได้รับแล้วนะครับ อันดับแรกเลยโรงเรียนวัดเกาะนะครับที่ เกาะหงนะครับโรงเรียนวัดเกาะหงเนี่ย ที่อาคารโดนไฟไหม้ไปเนี่ยครับ ผมได้ประสานงบประมาณมาลงให้ประมาณเป็นเงิน 200,000 บาทนะครับเพื่อช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับ ที่โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นี่ก็ได้รับงบประมาณมาส่วนหนึ่ง ที่น่าดีใจที่สุดก็คือที่โรงเรียน วัดบางม่วงนะครับพี่น้องชาววัดไซนะครับที่ฟังรายการอยู่นะครับ ต่อไปนี้ลูกๆและหลานของท่านเนี่ยจะได้อาคารเรียนหลังใหม่ ขนาด4ห้องชั้นบนนะครับ แต่ถ้ามีเงินเติมชั้นล่างหน่อยก็ได้เป็น8ห้อง ซึ่งจะเป็นอาคารใหม่เอี่ยม2ชั้นทางขึ้น2ทางนะครับ มูลค่า 3,500,000 บาท1อาคาร ก็อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือที่ โรงเรียนหนองขะเนงนะครับวัดหนองขะเนงที่ หมู่12หนองกรดนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนดีนะครับ มีชื่อเสียงหลายคนพูดครับว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่สอนเด็กได้ดีนะครับแล้วก็มีมาตรฐาน แต่อาคารที่อยู่ในปัจจุบันเก่าเหลือเกินนะครับตอนนี้ก็ได้รับงบมาเหมือนกันนะครับ 3,500,000 นะครับ และโรงเรียนอื่นๆในเขต1นะครับที่ผม รับผิดชอบอยู่ทุกโรงเรียนครับก็จะได้งบ มาซ่อมแซมเช่นมาปรับปรุงฝ้ามาทาสีมาซ่อม ปูกระเบื้องอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้รับงบกันทั่วหน้าทุกคน มีบางโรงเรียนที่ยังไม่ได้อยู่เดี๋ยวก็จะประสานให้ตามมาทีหลัง โดยสรุปก็คือว่า ทุกปีนะครับผมพยายามที่จะประสานกับทางกระทรวงศึกษา เพื่อจะเอางบมาให้พวกเราให้พี่น้องเราให้โรงเรียนให้ครูนะครับได้ทำงาน
เดินหน้าต่อไป ด้วยนโยบายเพื่อประชาชน
และเด็กๆจะได้มีที่เรียนที่สะดวกสบายทันสมัยครับ
ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริ
ครับ แป๊บเดียวนะครับหมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า พบกันใหม่นะครับ
ญ
8.30 น. ถึง 9 นาฬิกาโดยประมาณ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพนะครับฝนตกอย่าตากแดดอย่าตากลมอย่าตากฝนมากนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายครับขอบคุณครับ